สนับสนุนโดย ศูนย์บริการหลังคาฝ้าผนัง ตราช้าง Roofing Center ศูนย์สอง ห้าแปดหก สี่หนึ่งสี่หนึ่ง อิชิตัน ทัวร์ยกแก๊ง เที่ยวกับตัน มันกับโน้ต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่ญี่ปุ่นนะครับพูดคุยหารือเรื่องของแผนจัดการน้ำนะครับของบ้านเรากับนักลงทุนญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็ถึงคิวของนักธุรกิจสหรัฐอเมริกานะครับที่เข้าพบนายกนะครับเก้าสิบกว่าคน
ครับ อืม ครับ
จาก สามสิบ กว่าบริษัทนะครับบริษัทชื่อดังทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโคคาโคล่านะครับ Microsoft Ford เอ ที แอนด์ ที Citibank Hewlett Packard นะครับ Dow Chemical Chevron แล้วก็ Dell นี่คือเบื้องต้นเท่านั้นเองนะ
ใจใหญ่ทั้งนั้นนะ อ่า ใช่ฮะ ก็ถือว่ามีการพูดคุยหารือนะครับ หลายเรื่องด้วยกัน โดยเฉพาะเรื่องน้ำ
ครับ
การบริหารจัดการน้ำที่ทั้งชาวต่างชาติโดยส่วนใหญ่รวมทั้งสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อเรื่องนี้ ทางนายกรัฐมนตรีก็ได้พยายามพูดคุยนะครับ ถึงนโยบายการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม รวมทั้งการประกันภัยด้วย แล้วก็ทางด้านคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็บอกว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้จัดตั้งคณะทำงานร่วมกัน ระหว่างรัฐมนตรีในกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับนักธุรกิจในแต่ละสาขา เพื่อหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆของนักลงทุนสหรัฐนะครับ นอกจากนี้นักธุรกิจสหรัฐยังเสนอให้รัฐบาลทบทวนโครงสร้างภาษีรถยนต์ แล้วก็เร่งให้รัฐบาลรีบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นไปตามแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาลด้วยนะครับ
เขาอยากรู้เรื่องของแผนบริหารจัดการน้ำเป็นหลักๆนะฮะเพื่อเขาจะได้เตรียมการได้ทันท่วงทีขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ก็มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเหมือนกันนะครับการประชุมคณะกรรมการนโยบายน้ำและอุทกภัยแห่งชาติหรือว่ากนอชครั้งที่หนึ่งนะฮะวาระสำคัญในวันนี้เนี่ยก็คือโครงการแก้ไขปัญหาอุทกภัยระยะเร่งด่วน
อืม ครับ
คือวันนี้เนี่ยหลายคนก็จับตาดูเรื่องของการกำหนด เงินที่จะชดเชยสำหรับพื้นที่รับน้ำแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ยังไม่มีรายละเอียดออกมานะครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าอยากให้เรื่องนี้สมบูรณ์ก่อนนะครับก่อนที่จะมีการประกาศออกมาอยากให้มีมาตรฐานเดียวกันนะฮะ
ครับ
นอกเหนือจากนี้นะฮะก็ยังมีการพูดถึงเรื่องของการพิจารณาโครงการตามงบประมาณ เท่าไหร่ละเนี่ยเยอะมากเลยนะ สองหมื่นสี่พั
สี่
แปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับที่ใช้ในโครงการของกระทรวงคมนาคม
ครับ
สองร้อยสี่สิบหก โครงการนี่ฮะ
โอ้ฮะส่วนมาตรการที่เกี่ยวกับพื้นที่ที่จะใช้รับน้ำนะครับ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วเหมือนกัน เขาก็จะพิจารณาในรายละเอียดการดำเนินการระดับพื้นที่ที่ยังไม่สมบูรณ์ อย่างเช่น ลักษณะภูมิประเทศ ข้อมูลความสูงภูมิประเทศนะครับ เพื่อไม่ให้การคำนวณปริมาณน้ำคลาดเคลื่อน แต่โดยหลักการเขาก็บอกว่าจะเป็นเรื่องของการหารือพื้นที่รองรับน้ำให้ได้ ห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรตามที่กำหนดไว้ ที่สำคัญการทำแผนที่ต้องให้เป็นเอกภาพก็ต้องมีมาตรฐานเดียวกัน โดยการนำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับเข้ามาใช้รวมทั้งการสื่อสารต้องเป็นเอกภาพ ไม่เช่นนั้นเนี่ยประชาชนก็จะเกิดความสับสนด้วยเหมือนกันนะฮะ
ครับนะฮะนี่ก็คือรายละเอียดบางส่วนนะฮะที่วันนี้ที่ประชุมนี้มีการพูดคุยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของ ทางน้ำผ่านด้วยหรือว่าฟัดเวย์นะฮะที่วันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการพิจารณาเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่ใช่เรื่องที่เป็นประเด็นเพราะว่ามาตรการที่เกิดขึ้นเนี่ยชั่วคราวที่โดยหลักการแล้วฟัดเวย์ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะฮะ
ฝัดเวย์อ่าเป็นยังไงบ้างฮะ ครับ ฮะ มาดูทางเรื่องของการส่งออกบ้างนะฮะหลังจากที่ปีที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าการส่งออกก็ยังเติบโตได้ดีนะเพราะต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยการส่งออกถือว่าเป็นตัวหลักเลยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีนโยบายในการบริโภคภายในประเทศเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแต่วันนี้ทางรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณภูมิสารผลก็บอกว่าการส่งออกของไทยในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้เขาบอกว่าแม้จะไม่ใช่ตัวหลักที่รัฐบาลพยายามส่งเสริมแต่ก็น่าจะขยายตัวได้ถึงประมาณร้อยละสิบห้าด้วยกันแม้ว่าในช่วงไตรมาสแรกการส่งออกยังคงติดลบถึงร้อยละหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าผลกระทบหลักก็คือมาจากเรื่องของน้ำท่วมนี่แหละที่ส่งผลกระทบ
ครับ อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าหลังจากนี้ไปก็น่าจะสามารถกระตุ้นตลาดได้อีกมากเหมือนกัน
ครับเดี๋ยวไปฟังเสียงทางรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์กันครับ
ครับ
ในศักยภาพของประเทศไทย และก็ความต้องการที่ ตลาดโลกยังต้องการสินค้าที่จะไปจากประเทศไทย ในส่วนที่เรายังมีศักยภาพอยู่
นอกเหนือจากนี้นะฮะเรื่องของต้นทุนพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ
แต่อืม ครับ
ก็มีหลากหลายมาตรการที่ออกมาหนึ่งในนั้นก็คือการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลที่ลดมาหลายเดือนแล้วก็มีการต่ออายุออกมาเรื่อยๆนะฮะล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าทางรัฐมนตรีพลังงานนะครับจริงๆแล้วไม่ได้ดูแลเรื่องของภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลโดยตรงแต่บอกว่าจะขอเข้าไปหารือนะครับในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.เพื่อให้มีการชะลอการกลับมาเก็บภาษีดีเซลอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะครับภาษีที่ลดลงไปก็คือ
อืม ครับ ฮะ
ห้าบาทสามสิบสตางค์ต่อลิตรทางกระทรวงคลังเขาก็มีแผนที่จะทยอยปรับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งวันที่หนึ่งเมษายนนี้แล้วฮะแต่ทางรัฐมนตรีพลังงานอารักษ์ชนทานนท์เนี่ยบอกว่า คือราคาน้ำมันในตลาดโลกมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากว่าชะลอการจัดเก็บภาษีดีเซลไปได้เนี่ยมันก็จะช่วยนะครับทำให้ต้นทุนของน้ำมันดีเซลเนี่ยไม่ได้สูงจนเกินไป
ฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปรับตัวนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นวิกฤตในสหภาพยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องของราคาน้ำมันรวมทั้งความไม่ชัดเจนนะครับระหว่างทางอิหร่านด้วยกันนะครับกับทางฝั่งยุโรปเนี่ยมันก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้น
นะฮะ
โดยก็ไปเกี่ยวโยงกับทางกระทรวงพาณิชย์เหมือนกันเขาบอกว่าการส่งออกเนี่ยก็จะส่งผลกระทบนะครับ ทำให้จะต้องมีการหารือในการเจาะตลาดใหม่ในการส่งออกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ปัจจัยภายในประเทศยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่แต่ส่วนมากจะเป็นปัจจัยภายนอกประเทศมากกว่า
อืม อ่าฮะนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่าเรื่องของราคาพลังงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งของบรรดาผู้ประกอบการนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของน้ำมันปาล์มครับที่มีข่าวคราวเหมือนกันบอกว่ามีแนวโน้มที่อาจจะขาดตลาดได้ครับ
อืม ครับ